สวัสดีครับ พบกับ ช่องโอเลี้ยงบักหมามึนนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ประมาณ 4-5 เดือนได้ เพราะว่าติดภารกิจ ต้องย้ายบ้านอะไรอีกเยอะแยะนะฮะ ตอนนี้เริ่มจะลงตัวแล้ว กลับมามีเวลาถ่ายทำ คลิปโอเลี้ยง บักหมามึนนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากฮะ วันหยุดอยู่บ้านชิวๆ พากันออกมาเล่นนอกบ้านฮะ วิ่งเล่น สบายๆ กับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ 4-5 โมง แล้วก็ฝึกเดิน นิดนึงนะครับ นิดหน่อย เพื่อไม่ให้ เวลาไปเดินเล่นไม่ให้ดึงและลากเรานะครับ
Okay.
ชมบรรยากาศตอนเย็นไปด้วยนะครับ ที่หมู่บ้านภูริฮะลำลูกกาคลองสี่ เดินนิดเดียวนะครับ เดินไม่นานลิ้นห้อยแล้วนะครับโอเลี้ยง ไม่ค่อยได้วิ่ง ไม่ค่อยได้ ออกกำลังกายหนักๆนะครับ ไปแล้วครับปล่อยวิ่งไปสำรวจพื้นที่ฮะ ตอนนี้อยู่นู่นเลยครับ นู่นเดี๋ยวเดินตามไปนะครับ นี่สวนหย่อม ไม่ใช่สวนหย่อมสิสวนสาธารณะ ของหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีสโมสร มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ ครับ ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ น่าจะแล้วเสร็จเปิดใช้บริการประมาณวันที่ 3-4 ตุลาเนี่ยฮะ ดูสวนหย่อม ใหญ่มากครับ มาแล้วไอโอเลี้ยงหมามึนมาแล้ว ช่วงนี้ ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับ สวนสาธารณะ คน ยังไม่เยอะนะครับ ก็จะปล่อยให้เขาวิ่งเล่นตามสบายหน่อยเป็นอิสระ เพื่อลดความ ตึงเครียดนะครับ ชอบเลยนะครับ วิ่งสำรวจดมนู่นดมนี่ไปทั่วนะฮะ เอาละครับช่วงสุดท้ายนะครับ ก่อนเข้าบ้านก็จะฝึกให้เขา อารักขาน้องนะครับดูแลน้อง ฝึก ไม่ให้เดินล้ำหน้ารถเข็นนะครับ เดินตามจังหวะเราจับจังหวะการเดินของเรา นะครับไม่ให้ดึง หรือกระชากเรานะครับให้เดินไปพร้อมกันอย่างสวยงามนะฮะ ก็ยังมี ดึงดึงกระชากกระชากอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ยัง ไม่เข้าที่ ฝึกใหม่ๆก็แบบนี้นะครับ ยังจับจังหวะกัน ไม่ได้นะฮะ ต้องฝึกกันสัก 2-3 รอบนะครับกว่าน้องหมาจะจับจังหวะเราได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ โปรดติดตาม EP ต่อไปนะครับ ว่าเราจะ มีอะไร มานำเสนออีกนะครับ ขอบคุณนะครับ